สวัสดีค่ะ แม่ชื่อยุพาจิโนพลนะคะ เป็นคุณแม่ของน้องเบส คณิศรจิโนพล ปัจจุบันคุณแม่ทำงานเป็นนักวิชาการเงินและบัญชีของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ เอาจริงๆจากใจของแม่เลยนะคะ คือแม่ไม่อยากให้ลูกไปอยู่ไกลบ้านนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะคะ แม่ก็มีความเชื่อมั่นว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ ทุกๆมหาวิทยาลัยก็มีระบบการ ควบคุมคุณภาพมาตรฐานการศึกษาที่ไม่แตกต่างกันนะคะ ซึ่งเราก็จะสังเกตได้จากการที่เด็กจากต่างจังหวัดหรือต่างภาคนะคะ ก็ได้เลือกที่จะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะ ซึ่งเราเองอ่ะเป็นเป็นคนในพื้นที่นะคะ เป็นเด็กในพื้นที่ที่มีมหาวิทยาลัยชื่อดังขึ้นชื่อในระดับหนึ่งนะคะ อยู่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดของเราแล้วก็ ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเลือกเรียนที่อื่นที่ที่มันมีระยะทางที่ไกลอะค่ะ ก็เลยเลือกที่จะให้น้องเบสเรียนที่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์อะค่ะ ช่วงที่น้องอยู่ปีหนึ่งอะค่ะ น้องก็จะเรียนแบบสบายๆ ผลการเรียนออกมาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ แต่พอน้องเข้าปีที่สองแล้วก็ปีที่สามอะค่ะ แม่เริ่มเห็นถึงการเปลี่ยนแปลง รู้สึกว่าน้องอะค่ะ จะขยันขึ้น จะตั้งใจเรียนมากขึ้นนะคะ แล้วก็มีการร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนมากขึ้นด้วยนะคะ จนส่งผลให้ผลการเรียนของน้องเบสเนี่ยค่ะ ดีขึ้นนะคะจะโทรมาอวดเกรดกับคุณแม่อยู่บ่อยๆนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ในหลักสูตรอะค่ะ จะมีอาจารย์แล้วก็มีพี่ๆในหลักสูตรที่คอยให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำเขาอะค่ะ เกิดทำให้เขาเกิดแรงจูงใจที่จะตั้งใจเรียนนะคะ แล้วก็มีความขยันมีความตั้งใจเพิ่มขึ้น จนส่งผลให้ผลการเรียนของเขาดีขึ้นเป็นลำดับ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งคุณแม่เองก็รู้สึกดีใจนะคะ ตรงจุดนี้รู้สึกว่าน้องอ่ะจะ รู้จักคิดนะคะ มีเหตุผลเพิ่มขึ้น มีเป้าหมายในการดำเนินชีวิตที่ชัดเจนนะคะ รู้สึกว่าเขาจะ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ ค่ะ แม่อยากจะบอกว่าที่นี่อะค่ะ อาจารย์มีคุณวุฒิ มีความเป็นครู แล้วก็มีความ ปรารถนาดีต่อ นักศึกษาทุกคนนะคะ มีมีการใส่ใจในรายละเอียดการเรียนของของเด็กๆของนักศึกษา เน้นให้ให้เด็กจบออกมาแล้วเนี่ยค่ะมีคุณภาพแล้วก็มีงานทำนะคะสามารถทำงานได้แล้วก็ทำงานเป็นนะคะ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ ก็ ต้องขอขอบคุณนะคะแล้วก็คุณแม่เองก็อยากที่จะให้เด็กคนอื่นๆนะคะได้รับโอกาสดีๆแบบที่น้องเบสได้รับในวันนี้นะคะขอขอบคุณ หลักสูตรเศรษฐศาสตร์ ม.วลัยลักษณ์นะคะ ขอขอบคุณคณาจารย์แล้วก็พี่ๆในหลักสูตรนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะคะที่ทำให้น้องเบสได้ รับกับความสำเร็จในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ